ใครชนะเราก็ยินดีด้วย ใครแพ้เป็นก็ให้กำลังใจกัน ไม่มีใครชนะตลอด แล้วก็ไม่มีใครแพ้ เดี๋ยวรอ จบกันไปได้ เดี๋ยวเจออีกทีวันเสาร์นี่อาทิตย์หน้าไปเจอใครและวันจันทร์เนี่ยก็ฝากด้วยศึกสิงห์มาวินมวยเริ่มหกโมงเย็นคู่เอกในเสวกร เกียรติเจริญชัยเจอทางด้านของเพชรอู่ทอง วันฉลองนี่แหละเจอกับทางด้านเด่นเกรียงไกรแล้วก็ จอมพลันใจเจอเพชรวรนา
ครับก็ น้องฝากบอกว่าจะจัดการคอผมนะครับเด่นเกรียงไกรพี่ก็บอกว่าพี่จะมือสูงนะครับนะครับ ก็ขอบคุณน้องที่บอกพี่ล่วงหน้านะครับ แล้วก็ทำไมน้องหน้าแก่จังครับ ผมน้องกินเห็ดเยอะหรือเปล่าอายุยี่สิบสองปีนะครับ ครับ ผมก็จะทำให้ หน้าที่ดีที่สุดนะครับ ผมผมก็บอกคำเดียวว่าคำว่าชื่อวันฉลองไม่ยอมน้องง่ายๆแน่นอน ครับ ผมไปเจอกันบนเวทีครับน้องครับ
ถ้าเพื่อนๆติดตามข่าวสารทาง Facebook Fanpage คุยเฟื่องเรื่องมวยบายกุมารดำครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์ส่วนคนที่ติดตามทาง Channel YouTube กุมารดำมวยไทยช่วยกันกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดชมคลิปต่อๆไปของผมด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมนะครับใครที่ยังไม่มีที่ลุ้นมวยนะครับ เปิดให้บริการแล้วครับมวยพักยกกุมารดำระบบออโต้ฝากถอนรวดเร็ว ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับฝากขั้นต่ำ ห้าสิบ บาทลุ้นมวยขั้นต่ำแค่ สิบ บาทเท่านั้น แอดเข้าไปเลยนะครับที่ แอท สี่หนึ่งหนึ่ง อาร์ แซด เอ็น ดี เอ ตามภาพด้านหน้าตรงนี้ได้เลยนะครับฝากเอาไว้ด้วยวันนี้กุมารดำไปแล้วครับเจอกันใหม่สวัสดีครับ